ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมและปรองดองนะครับที่ยังอยู่ในวาระของสภาผู้แทนราษฎรออกทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจขณะที่นายกรัฐมนตรีขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกร้องขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมอดใจรอและให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หลังมีบางฝ่ายไม่ไว้วางใจถึงจุดยืนของรัฐบาลต่อร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมถึงการถอดถอนร่างกฎหมายในทันทีคงไม่สามารถทำได้เพราะเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ
ในเชิงของข้อกฎหมายกับในเชิงของตรงนี้เราจึงมีการแถลงจุดยืนที่ชัดเจนค่ะแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเองรัฐบาลก็ได้เรียนเบื้องต้นแล้วว่ารัฐบาลจะไม่ฝืนความรู้สึกของประชาชนรัฐบาลนี้มาโดยประชาชนเราก็ต้องยึดในเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเราต้องรับฟังเสียงของประชาชนเห็นว่าหลายๆครั้งรัฐบาล ไม่มีที่จะต้องมีทิฐิเราขอให้เกิดความสงบเราขอให้เกิดสันติก็ขอความกรุณาให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยในสิ่งที่เราพยายามที่จะชี้แจงจุดยืนแต่ต้องเรียนว่าในข้อกฎหมายนั้นก็เป็นส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติทุกฝ่ายนั้นก็ได้ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจงจุดยืนต่างๆครบหมดแล้วค่ะก็มีข่าวลือต่างๆมากมายว่ารัฐบาลจะมีการใช้กำลังรุนแรงต่างๆทั้งในระบบและนอกระบบเรียนยืนยันค่ะว่ารัฐบาลนี้ จะไม่ใช้กำลังรุนแรงกับประชาชนโดยเด็ดขาดค่ะ
ใจ กับพี่น้อง
ด้านนายอำนวยคลังผาประธานวิปรัฐบาลพร้อมด้วยวิปรัฐบาลประกาศถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและร่างพระราชบัญญัติปรองดองรวมหกฉบับออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติจำนวนห้าฉบับที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินนายนิคมวรปัญญานายสามารถแก้วมีชัย นายพีรพันธ์พาลุสุขและนายณัฐวุฒิใสยเกลือเป็นผู้เสนอและร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนที่นายนิคมวรปัญญาเป็นผู้เสนอ นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับอ่านแถลงการมติที่ประชุมพรรคเพื่อไทยว่าหากวุฒิสภาลงมติไม่รับหลักการร่างพรบนิรโทษกรรมและส่งคืนมายังสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยก็จะไม่หยิบยกร่างกฎหมายดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาใหม่และจะปล่อยให้กฎหมาย ตกไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรวมถึงการขอให้สมาชิกพรรคไปถอนร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมฉบับอื่นๆทั้งหมดที่ค้างอยู่ในสภาโดยเร็ว
พรรคยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมกับคนไทยทุกภาคส่วน สร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในชาติ และขอเชิญชวนภาคการเมือง ภาคเศรษฐกิจ ภาคสังคม และประชาชนทุกหมู่เหล่า มาร่วมกันพูดจาหาทางสร้างความสามัคคีปรองดอง ในเวทีที่เปิดกว้างให้ทุกฝ่าย สามารถเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น เช่นสภาปฏิรูปการเมืองที่นายกรัฐมนตรีได้เสนอแนวคิดและได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน พรรคเพื่อไทยขอให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนว่า พรรคเพื่อไทยจะไม่เสนอและเห็นชอบกฎหมายใดๆที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมไทย และจะน้อมรับฟังความเห็นจากผู้ที่เห็นต่าง ทั้งนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น นำไปสู่ความสามัคคีปรองดองของคนในชาติต่อไป
ขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกแถลงการเช่นกันครับโดยระบุว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมของรัฐบาลมีเจตนาเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกกลุ่มสีที่ได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหารแต่ขณะนี้กำลังถูกบิดเบือนจนกลายเป็นประเด็นทางการเมือง ส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านก็เห็นว่าการถอนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของรัฐบาลเป็นเพียงแค่การลดกระแสความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ และไม่มีคำยืนยันว่าจะเสนอกฎหมายที่มีลักษณะเนื้อหาใกล้เคียงกันกับร่างเดิมขึ้นมาอีกหรือไม่ แม้ว่า